ไม่น่าที่รักพี่รักพี่ได้ใจหักใจบ่ไม่หัก หักพี่ชาย มาใหม่มา
รอรอ บอลทำหนึ่งบอล
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม
ทำหนึ่งทำหนึ่งทำหนึ่ง
วันนี้นะครับเราได้นางเอกมาใหม่นะ
ไหนบอลมันเปลี่ยนเสียงมาสอง
อนิสาตอนจอย
ครับนางเอก ฮะ
อนิสาตอนจอย
สองลูกสองสอง
แม่นยี่ติ
อนิสาตอนจอย
อันนี้สาตอนจอย
แม่น
ใส่ละมึงกันอ่ะ
สองคือบ่ดัง
โอ้จอยอีหลีตัวนี้แม่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันไปอยู่เชียงแสเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ทำหนึ่งทำหนึ่ง
วันนี้นะครับ เราได้นางเอกใหม่มาประจำที่รถแห่สาวน้อยนะครับ
โอ้ยว่าแล้ววะมันไปอยู่น้ำแสเดี๋ยว
ประจำประจำบ่นี่
มันเป็นตัววันเราคิดว่าเนี่ย
<laughs>
มาแทนเฉยๆค่ะ
มาแทนมาซอย มาซอยอนิสานะครับ
มาซอยมามาเล่นมาเล่นน้ำจ้า
วันนี้น้องอนิสาหมู่บ้านนี่ไปไทยมิวสิกเพลงคนตากแดด ใครขึ้น
จ้า
รู้สึกว่าตอนนี้ไม่สบายก็เลยลาลาป่วยนะครับ
เดี๋ยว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 
ลาป่วย
พอดีทอมทอมกับแสงอยู่ด้วยกันเดี๋ยวไอ้ไงออกกัน
ลาออก ลาออกเนี่ย นะครับเลย
ดีดีดีทอมทอม
ได้น้องปูเก้นะครับ
โอเค
ปูเก้อารยานะครับ
โอเค
มาช่วย
ทำหนึ่งทำหนึ่ง
นะครับ มาแทนวันนี้นะครับ
หนึ่งหนึ่ง
เอาถิ่มไม่ได้หอย
ไปเข้าไปหากินเขาวไป
เออหนึ่งมาเลยโอเค
นะครับ
สอง
เดี๋ยวไปกินข้าวกันพี่น้องวันนี้มางานงานแต่งครับงานแต่งงานใจวันนี้นะครับ
น่าว่าแล้วมันใหญ่ มันหนีกันแล้ววะ
สวัสดีค่ะวันนี้เป็นนักร้อง
เอ
วันนี้มางานแต่งน้องหมวยนะครับ
อ
ขอบคุณค่ะโอ้
มันมันก็ลบไปหมดว่ะ
เป็นนักร้องเสียงเบสค่ะวันนี้รอด นักร้องเสียง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เพราะว่าถ้าไปมันเสียงไงกับเฮียเพื่อนแล้วมาเนี่ย
หนึ่ง
มือดังค่ะ
อันนี้พี่น้องครับงานแต่งครับวันนี้ครับ
อ่าเอ่อหนึ่งสอง
ตอนนี้ทั้งเพิ่น เจ้าภาพเขาเพิ่นกำลังกันเพิ่นเอาเบียร์มาให้เหรอเพิ่น
สาม
เอา ก็ได้ ขอบคุณครับผม อย่าได้ข้าวเหนียวครับ เสียมากินก็ปลาหมึกแห้งครับผม เดี๋ยวไปหากินข้าวเฮา
งดเบียร์เด้อพี่น้อง
หนึ่งหนึ่งสองสาม เดี๋ยว
รถแห่คันนี้ดีเนี่ย
อันนี้เบอร์มันเลยนี่
เปิดเบียร์
ทีมงานใส่ทีมงานทั้งหมด
เอ่อเดี๋ยวนะแชร์แชร์ แชร์มาเนี่ย
ครับพี่น้อง เมื่อนี้เจ้าภาพ
แชร์หลังเดี๋ยวนะ
เพิ่นได้โต๊ะจีนครับ เรียกทีมงานครับ แต่ว่า บ่ค่อยข่าวเซ่ประเดี๋ยวครับโต๊ะจีน
ดีดี
ซื้อปลาหมึกมากิน ปลาหมึกกับข้าวเหนียวครับ แต่ว่าตอนนี้หาข้าวเหนียวเพิ่นได้อยู่นี่
อันนี้ปะอันนี้ปะ
เพิ่นสิมีข้าวเหนียวเฮาบ่ล่ะคือโต๊ะจีน
อันนี้ปะปะ
บ่มี
ไหนนะ
เฮ็ดจังได๋บ่สิได้กินกับปลาหมึกบ่เหนียว
พี่น้องครับ
แต่เทไปเดี๋ยวนี้นี่
ไปฮื้อครับ
ผมรอป่ะครับ
อันนี้นี่เทน่าโอเคเทน่า
ผมรอป่ะครับ
เพิ่นเฮาไปกินข้าวใส่
มันก็มาหมดหมดได้ไหม
บ่ มีข้าวเหนียวบ่
มันมีเข้าไปแล้วตายเลย
อ๋อนี่บ่ตรงลมๆนี่บ่
ไปห้อง
ดี
ตัวตรงนี้ละ
เทน่าสี่ครับ
โอ้
เดี๋ยวว่า
เนอะ
แต่ว่าแผลแผลไปไหน
ไอ้สวัสดีค่ะ
นี่โต๊ะกับข้าวของเรานะครับ
อะไรเนี่ย ว่าเบียว
ครับอันนี้น้องสาว
แผลต้องแผลแผล
หลานน้อง
อ่าอันนี้เป็นลูกศิษย์พี่สุพิษ
แผลมันสูงหมดเลย
อ๋อ
แผลแผลแผล
จ้า เอามาเต้นน้ำมาหัดร้องน้ำ
อันเมื่อนั้นไอ้ไปเรียนงานอยู่ไสว่า อยู่ไสเนาะมาที่นี่
เออได้นะ
น้องน้องสาวโตไหม
น้องเนี่ย
เออย่างมาไอ้
ได้นะ
จะจำใครได้บ่ว่าสั่น
ว่า
จำว่าได้ไหมไอ้จำว่าได้อีดี คืองามขึ้นเนาะ
นะ
อ่า
ไป
คอย
<laughs>
ตามนี่เนี่ย
แม่น้องเอ้ยปุกกี้แม่ว่าสั่นอ๋อเดี๋ยว
นี่อีนางนี่บอก
แมนแมน
มันคือเบอร์มัน
พากันไปหลายสามสี่คนมาเลย
ไอ้บริเวณตัววัน
น้องปูเก้นะครับ มาช่วยมาแทนน้องอนิสานะครับ น้องอนิสาป่วยนะครับ
เอาไม่เห็นว่าเนี่ยเขาจะเขาได้บอกกัน
เอ่อเมื่อนี้ รอกินข้าวครับโต๊ะจีนครับมื่อนี้
เขามีเปล่า
แต่ว่า ว่าจะถามข้าวเหนียวไปเอ๊ะไปถามข้าวเหนียวมันได้ปะ
ข่อยบอกแล้วโลดเด้
เป็นว่างเลย
เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิหามาให้แต่โต๊ะจีนเพิ่นก็สิบ่เอาเนาะ บ่ฮู้ว่าเนาะกิน
เอาเอาต้องถาม บอกมาด้วยครับครับโอเคบอกมาด้วย เออ โอเคครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
วันนี้มาแห่นะครับ งานแต่งที่บ้านน้องบัวหน่วยนะครับ อำเภอย่างตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง
เพิ่นให้สองโต๊ะเพิ่นว่า ไปหันละจ้ามันแดด จ้าไปหันละจ้า
ครับผม
อ๋อนักร้องเสียงเบียดแต่เด้อมื้อนี้
อ่าได้มาแล้วครับผมข้าวเหนียวครับ กับปลาหมึกครับผม
ช่วงเดือนธันวานี่มวยมวยช่วงเดือนธันวามีงานไปลงร้านเบียร์ซอยเด้อ
เมื่อแน่อัน อาหารโต๊ะจีนมันมีแต่อันมีแต่หมูมีแต่มันครับพี่น้องโอ้ยเสียดายครับคันเสียงบ่แหบนี่
ร้านเบียร์สดไหม โรงเบียร์อยู่อยู่บางคนจะวันที่สี่วันที่สิบเอ็ดสี่ สี่ห้าสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดแปดมือ
เรียบร้อยเลยนี่
แมน ไปเลยไปไหนบ้างไปเลย
แต่ว่าก็ อันนี้แหละคือที่สุดของที่สุด
ร้านเบียร์สดร้านเบียร์สด
ไปยัง
อยู่บางคน เอารถไปเลยเดี๋ยวหามึงเศร้าให้
สามล้านนะ
พี่ไทยไอ้เราเป็นจอจอด้วยนั่นแล้ว
สอนเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าเบิดเงินเขาเจ้ามีเงินทำบุญ
เราจะเปิด เราจะเปิด อันนี้ไอ้เดียว
มาครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ
บอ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 
ลาบอกไว้
บอบอไอ้ไอ้จิ๊กเช็คไว้น่ะมันคล่อง
เดี๋ยวจะหน่อยสิพาไปฟังเสียง
ไอ้หญิงไอ้ไอ้เอ๋ไอ้เอ๋ยไหม
หมอลำผู้หญิงนะครับน้องปูเก้นะครับ
ไปท่องกับไผ่คุณว่ากันได้
เอ้ยได้จ้า พี่รักพี่รักพี่ได้ใจหักใจบ่ไม่ห่าง หากพี่ ชายมาใหม่มา มันโบกมือใส่เกี่ยวบุญผู้สาว ข้างหลังยังถ่ายังคอยเลย ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอยรู้บ้างคนหลังเขาคอยตะวันลอยจะลับเขาเข้าสู่เมนน้องน้องเคียงคู่ยามเย็นของฟ้าเป็นมองเห็นฉันสีครามตาลอยคอยแฟนอยู่ขอบแดนแสบปวดหัวใจเรือไปลงไหลคงสอยเรื่องในสยามบุญน้อยฟ้าพลอยทุกชั่วโมงยามฟ้าสีครามเมื่อเย็นและเป็นใจลอยลอย รักมันถอยกระสิงและลอยคอยบอกกันนี้พี่จะหน่อยส่วนพอมาลงฉันอ่อนออกก็ไฟสิกระต้องไปบางมันออกไม่ใช่มาเออถ้าเธอรู้ว่ากับน้องพี่สั่งมาสกิดหัวใจพี่น้อยหนึ่งคนแฟนเมื่อจะแค่จะไปหาก็ไล่วันแล้วยังไม่ใครมันสไลด์คนหลังยังคอย มันจะมองใครตาว่าพี่แล้วใส่ปากพี่บอกมีเสียงว่าคงเมื่อพูดอะไรสักเถื่อสักยากเพื่อขาดให้ใจเราเป็นเพื่อ มารอต้องดูถูกตัดพ่อเข้ามาอย่างตั้งรอคอยพี่จะนำไปขึ้นไปก็ระวังสักหน่อยพี่มากนะคนละคอยใจยอมด้อยเทพขาดรอนรอ ถ้าหากจะคิดนอกใจจะรักษาได้ที่ว่ามีสะพอนอีกคนนั้นเขาเพ้อยาวอนเขาอาวรรอเจ้าหลับไปพอสวงห่วงปากนั้นคนคอยอยู่หลัง ห่วงเขาบ้างอย่าคิดทำ